ข้อดีก็คือช่วยรู้เตโคเซียก็คือเนี่ยครับสภาพ เป็นนิ่มทางเฉยเลย นี่ครับปะนะ อันนี้ตั้งในก้ามอยู่เพราะว่ามันต้องใช้น้ำเกลือข้าวเลย ซึ่งคุณต้องคิดเอาเองนะกรณีที่ว่าน้ำเกลือตัวทุกกับเล็ก รับปากกันเองว่าไม่มียุทธเจ้า หน้าว่าว ถ้าใช้หน้าว่าวตาใจหน้าว่าวแบบนี้ ไม่แกล้งกับรัว เก๋วันนี้เหลียคนนั้นไม่นั่นนี่เลยสี่โถนี่ ตามพวกมันหลายคนที่ว่าคือตั้งย้ายตั้งยุบกันนี่ ผมใช้ตัวนี้ ต่อไว้หลังตั้งเลซิน อันนี้ตั้งเปียดมา2 ปี2 ปีว่า นี่เลยตกไม้คนนั้นเลซิน นี่นะครับที่ผมเคยบอกตั้งเลสนั่น มาดูเลสเป็นพื้นแต่เลสเป็นนิ่มสุดท้ายต้องเปลี่ยนเพราะมันรัว ซึ่งแปลงกัน เปลี่ยนมาในช่วงปีว่าเลยไม่เคยมีปัญหาเลยนี่เลซี่โถบ่นี่สีมันเลยมันมา ซึ่งแต่คนที่ว่ากลัวว่าตั้งนี้ยุบกันนะผมบอกเลยทางผมไม่มียุบ ผมเก๋ไว้ไม่เร็วบาดเจ็บได้เลยนี่ไม่มียุบครับผมบอกเลยว้าวนี่ชาจน2 ปีแล้วไม่รัวไม่ได้ตีนะครับไม่เก่งไม่ได้กัน นี่ผมว่าพวกเปลี่ยนแล้วเมื่อไรเรียมเรงไม่ได้ทำไม ผมก็ไปเสียหายทุกผมไม่ได้ทางหายต้องเก็บเปลี่ยนใจธรรมดาเลย ผมเรียนจากใจกันมั่งนี่ไม่ได้ใจเป็นนิ่มเลยไม่ได้กันวะ มาเลยนะเป็นทุกคนไหมจากเราทำบ่อยขึ้น สู้ตัวไหนเดียวแล้ว
ทำมันเหมือนใจอะ
ปิดมือแต่ปิดแต่ปิดมือแต่ปิดแต่